สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกค่ะ นี่เราก็มากินข้าวกัน กินข้าว
เนี่ยไม่เอาจานมาตักเลยเหรอ
อ้าวสองผู้เฒ่า
ต้มเอ้ย
สองผู้เฒ่านะคะ ไม่มีเสือ เสือไปกทม
เสือไปกทมแล้ว
กทม เอาอันนี้คั่วไว้นี่ตากไว้บ่
อืมให้มันเย็นแล้วก็ค่อย สวะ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 เลยแป๊บเดียว
บ่
อืม
แต่บ้านค่อยมันอันนั้นเลยนะบ้านค่อยผัด คั่วแล้วคือต่ำเลย
ก็ตำเลยก็ได้แต่หนูยังไม่อยากตำไม่มีเวลาตำ
บ่ คั่วแล้วก็ตำมากินข้าวพี่น้อง กินข้าวอันนั้นแบบนี้
ข้าวผัดที่ข้าวเมื่อวานหุงไว้ ก็ไม่มีคนกินกินข้าวเหนียวย่างหมดเนี่ย
โอ้ทั้งนากินข้าวเหนียวติบเดียว
อืม
ทั้งนากินข้าวเหนียวติบเดียวเมื่อวาน ตั้งแต่เช้า
จริงนะแล้วก็ตอนเที่ยงเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไง
อืม มาของข้าวพี่น้อง อ๋อไม่แจงเลยเนาะ
เนาะ
อืม ไม่มีแจงกิน
สงสารย่ายังเลย
ฮะ
สงสารขากล้อง
อืม
ถอดไม่ เห็นย่าเห็น มีอยู่ถามที่
บ้านปุ๊
บ้านปุ๊แล้วก็ บ้านป้าแล้วก็ออฟฟิศ
แม่บ้านป้าค่อยไม่ได้เอาเข้า
นะเออป้าไม่ย่าไม่ได้เอาไปถือเข้าไปงั้นก็ตรงที่เราแต่งตัว
อืม ตรงนั้นแหละบ้านปุ๊นั่นแหละลืมตรงนั้นแหละ
แต่หนูก็มองอยู่นะย่ามองก็ไม่เห็นมีเลย
เพราะว่า บ้านป้านะค่อยไม่ได้เข้าไปเข้าไปก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวเขาก็ถ่ายน้ำมนต์ก็ถ่ายสด น้ำมนต์ใส่ข้าวให้แม่ แล้วเขาก็ไม่ได้ถ่ายเลย
เหรอ
อืม ลุงพูดกับหมาลุงเล่นกับหมา
แกถ่ายไหม
มะเขือเขาก็ไม่ได้ถ่าย ค่อยก็ทำลวกผักให้ป้า
ถ่าย ถ่ายช็อตไหม ช็อตไหนก็ไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายสดเลยลุงพูดกับหมาก็ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า ค่อยรีบ ค่อยถามลุงบอกว่าป้าไทยบ้าน นะ ลุงบอกว่าป้าไทยบ้านนั่งรอเจ้าอยู่
อืม
เขาก็เลยรีบมันน่ะ รีบออกมาหาเจ้า ค่อยไม่มีน้ำ
เดี๋ยวให้ มาถึงก็ นั่งกินเลย
แขนข้าวเลยแบบนี้
เออเดี๋ยวเอาให้นั่งอยู่เฉย ตั้งกล้องก่อน
แค่
สวัสดีค่ะ
ถ้าไปหาเห็ดกันน้องเมย์ เดินไป
ป้าไปด้วยไหม
อืม ขอบคุณมากๆป้าบอก
ย่าดูยอดชะอม
อืม
เดี๋ยวแต่นั่งมองยอดชะอมนะ เป็นไงมั่งรสชาติอร่อยนะ
อร่อย
แต่มันไม่มีผักแอม
แต่มันไม่มีผัก
มันต้องมีแตง
มันต้องมีแตงเนาะ แล้วมีถั่ว
เออเอาไหม
อืม เอาถั่วมากับ
เออ เมื่อคืนเอาถั่วมาอยู่ มีใบโหระพาไหม ก็ อยากกินเห็ด
อืม
เป็นไง
อืม
เราบอกอยากให้ โอเค
ก็สั่งเขาซักผ้าเลยเมื่อคืนน่ะ
ตากยัง
ตากแล้ว
ไหนนะ
ตากข้างใน
อ๋อ
เอาออกเดี๋ยวค่อยขึ้นไปแล้วก็ยังผึ่งออกข้างนอก
มาดูฝนฮะ
ไม่ฝนมั้ง
เดี๋ยวดูฮะ 9 โมงมีฝนนะย่า
อ้าวเหรอ
30%แต่มันคงไม่ตกนะ
ไม่จนนะ
30-20% นู่น
ขึ้นมาเขาก็สอนซักผ้า ซักผ้าเสร็จก็อาบน้ำ หลับไม่รู้เรื่องเลยทีนี้เข้าไปนอน
มันมีแต่จะครึ้มแค่นั้นแหละ30%มันไม่ตก
ไม่ตก
เรียกอะไร อืม อืม เรียกอะไรมันยาก
มา มาแห้ง
แพง คนไทยก็เรียกมะเขือพวง
อืม เขามันเขาเอิ้นมาแห้ง มาแข้งมาแห้ง
ถามหาผัก
กินไม่ได้
นะ
อืม
ถั่วฝักยาวมันมีหลายพันธุ์นะย่า นะ
อืม มันทานอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันเยอะอย่างยาย่าซื้อมาจากตลาด
เนาะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเยอะย่าไม่สังเกตเหรอ
อืม
อืม ข้าวในกระมังอ่ะเอาไปให้มะเขือป่ะ
ข้าวนี้นะ
อืม
ได้
ไปถุงป่ะ
ใส่ถุงไป ช่วงนี้เราต้องดูแลเจ้ามะเขือ
นะ
เจ้ามะเขือ ให้มันคุ้นกันกับเจ้าเลโก้เจ้าล็อกกี้
เอามะเขือมาปลูกให้มันมีลูกนะ
ดูให้ไม่รู้
<laughs>
สงสัยจะไม่มีเพราะดูแล้ว
นะ
อืม เจ้าเลโก้มันหวานไม่เป็น ขาตู้เจ้าไม่ต้องใส่แล้วป้าไทยบ้าน
ทำไมอะ ที่มันเขียวมันเขียวน้ำนะเขียวเขียวยานะย่า
เจ้าใส่ยาบ่ะ
อืม อืม
มา
อืม
มันขึ้นไหมนะหมดมันขึ้นไหม
มันขึ้น
ไม่ขึ้นหรอ
อืม
อะไรอีกแล้ว ร้านเจ้าบ่ ว่า
อืม ปุ๊บอกว่าวันนี้ไปส่งลูกเอง
ฮะ เออ
แต่เมื่อคืน
แต่เมื่อคืนนี้
แต่ เนี่ยเพิ่งเห็นก็เลยโอเค
มา โอ้ เห็นนาทีเอง
ปุ๊ไปส่งเองเพราะว่าปุ๊มีผู้ปกครองนักเรียนด้วย
อืม
มินน้อยเปิดวันนี้ป่ะ
อืม
ฮะ
น้องก็ไปโรงเรียนนะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ซดเลย
อ๋อ
ใส่ถ้วยกาไก่กิน อิ่มแล้วเนาะ ตอนเช้ากินข้าวไม่ได้เนาะ นี่ก็ถั่ว นี่ก็ถั่ว มันอุ่นแล้วนี่ไม่เช้านี่ถั่ว
อืมเอาลงไปกินเด้อใส่ถุงลงไปกินจ้างอ่ะมันไม่มีเวลากิน นี่เราก็จะทำให้ ศาลาเสืออีก ผู้ก็ไม่อยู่อีก เราต้องเหมาหมดเลย
อืม ไม่เป็นไรศาลาเราถ้าฝนไม่ตกไม่เป็นไร
ไม่เปื้อน
อืม เมื่อวานนึกถูไม่รู้กี่รอบ กว่าจะสะอาด
ผมค่อยนั่นแหละมันเข้าไปนอน มันก็เลยได้ถู
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะก็ช่วยดูคลิปให้5 นาทีขึ้นด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เตรียมของ
มาเตรียมของไปแล้ว พี่น้องเอ้ย